พวกคุณสวินซอฟระเบิดแล้วอ่ะ เราไปตกปลากันได้ไหม
เราเพิ่งไปตกปลากันมาเอง
ใช่ แล้วเราก็ถูกห้ามให้ไปที่นั่นอีกด้วย
ทำไมอ่ะ
ได้แล้ว เฮ้ยปืนฉมวกมันเป็นสมาชิกในครอบครัวคนสำคัญเลยนะ
นายขายโซฟาเพื่อไปซื้อมันนะ
ฉันจะฉมวกเราใหม่
I'll help you a new one.
ฉมวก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 เฮ้ยนั่นใครน่ะ ว่าไงเพื่อนเก่า
โทษยินดีต้อนรับกลับนะ
ยินดีต้อนรับกลับเหรอ ฉันขอโทษที่แอบเข้ามานะ
ไม่เลย แล้วนายเป็นใครนะ
ฉันเองโทษ
เขาเคยอยู่ที่นี่
ใช่เคยอยู่
นายจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เอาละถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้ว
เราจะไม่ลืมนายเลยโทษ นายหรือปืนลบความทรงจำนี่
ไม่อยากจะเชื่อว่าโทษจะย้ายออกไปนะ
ใช่แล้วเอสฉันจะทำความฝันให้มันใหญ่เลยแหละ ฮ่าฮ่า ไม่ว่ากันนะ
ฉันเป็นใคร
ลาก่อนนะเพื่อนเก่า ฉันไม่ใช่เพื่อนแก เกิดอะไรขึ้นกับโซฟาเหรอ
ทอมขายมันให้กับพวกโจรสลัดนะ
ฮ่าทอมโง่ไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่ต้องห่วง
เย่
เย่โซฟา
โซฟา
นี่มันคืออะไรเนี่ย ก็แค่สิ่งที่ฉันประดิษฐ์ขึ้น โอ้ย แล้วนายจะออกไปเมื่อไหร่ล่ะ ออกไปเหรอ ฉันจะย้ายกลับเข้ามาแล้ว
Dum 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 dum.
อะไรนะเอฟ
ทอม อย่าทำตัวหยาบคายสิ ฉันบอกนายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะ โอ้ ทอม ฉันมีอะไรจะบอกนะงำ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 
โอเค
งำ
ว้าว ดูเหมือนพวกนายได้ออกผจญภัยตอนที่ฉันไม่อยู่สินะ ฉันหวังว่าฉันจะได้ไปด้วยจัง
ฉันมีไอเดียแล้ ว อะไร
เหมือนเมื่อก่อนเลย ฉันคิดถึงมันจัง ใช่ ฉันด้วย
ใช่ มันเยี่ยมมากเลยโทษ
โทษ
นายสนุกมากกว่าทิม
ทอมงั้นนายไม่ต้องห่วงแม็ก
แม่
ฉันจะอยู่ที่นี่ นายคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าฉันขอห้องเก่าฉันคืนนะ ไม่
แน่นอนสิ
แต่นั่นมันห้องฉันนะ
นายก็แค่กลับไปห้องเก่าของนายไง
แต่นายเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสระว่ายน้ำไปแล้วนี่ งั้นทำไมนายไม่นอนบนโซฟานี่ล่ะ ฮ่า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  ทอมโง่ไม่เคยเปลี่ยนเลย ฮ่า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 
ฮ่าใช่แล้ว ทอมโง่ไม่เคยเปลี่ยนเลย
นายอยากได้ห้องฉันก็เอาไปเลย ที่นั่นแคบอยู่แล้ว
เฮ้ย โซฟาฟรี
ว้าวเขาดูมีความสุขมากเลย
เอาจริงเหรอ ฉันคิดว่าเขาไม่มีความสุขนะ เขาดูเหมือนเขาโกรธอยู่อะ
ฉันขอให้แกตายซะ
ทอม บางทีฉันควรจะตามเขาไป
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก เอสมาสิเรายังเหลือเรื่องที่ต้องทำอีกนะ
โอเค
นายอยากเห็นคอลเลกชันแปลกๆของฉันไหม
แน่นอนจากนั้นเราจะดูการกลับมาของผีดิบโจรสลัดกันภาคสี่
เหมือนแต่ก่อนไง
ใช่เหมือน แต่ก่อน